สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมา แบ่งปันความรู้และให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้ แกนกลางนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ และก็สิ่งที่นักเรียนจะต้องควรรู้นะคะ เกี่ยวกับตัวชี้วัดว่ามีทั้งหมดกี่ข้อนะคะ ขอให้นักเรียนมารับความรู้ในวันนี้เลยนะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้กับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ โดยคุณครูบังออนคชเถื่อนจะเป็นผู้ให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนจะได้ทราบว่าตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทย กลุ่มการเรียนรู้ภาษาไทยนั้นมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติและเรียนรู้อย่างถูกต้องนะคะ และให้ผ่านตามเกณฑ์ประเมินไปทุกตัวโดยที่นักเรียน ได้เรียนรู้อย่างถูกต้องในครั้งนี้ค่ะ เรามาดูสาระการเรียนรู้เลยนะคะ สาระการเรียนรู้ในภาษาไทยวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ในสาระที่ 1 จะเกี่ยวกับเรื่องการอ่านนะคะ การอ่านจะตรงกับมาตรฐานท 1.1 ตัวชี้วัดจะมีทั้งหมด 9 ข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 นะคะ และสาระที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเขียน มาตรฐานท 2.1 นะคะ จะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 6 ตัวนะคะ และสาระที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการฟัง การดู และการพูดนะคะ ตรงกับมาตรฐานท 3.1 นะคะ ตัวชี้วัดในสาระที่ 3 นี้จะมีทั้งหมด 6 ตัวชี้วัดนะคะ ให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าสาระที่คุณครูอ่านมาหรือบอกนักเรียนตอนนี้นะคะ ก็คือ 3 สาระแล้ว คือสาระที่ 1 การอ่าน สาระที่ 2 การเขียน สาระที่ 3 การฟังและการดูและการพูดนะคะ ยังมีอีก 2 สาระนะคะ คือสาระที่ 4 และสาระที่ 5 สำคัญมากค่ะ ทุกสาระมีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องมีตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องประเมินและต้องผ่านเกณฑ์ทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจเรียน ให้ผ่านตัวชี้วัดที่คุณครูพูดมาทุกข้อและก็ทุกสาระด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่สาระต่อไปนะคะ สาระต่อไปสาระที่ 4 นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง หลักการใช้ภาษาไทย อาจจะ ตรงกับมาตรฐานนะคะท 4.1 ตัวชี้วัดมีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ และก็สาระที่ 5 เกี่ยวกับเรื่อง วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานท 5.1 มีตัวชี้วัดทั้งหมด 4 ตัวนะคะ นักเรียนจะสังเกตเลยว่าตั้งแต่ครูอ่านมาครูบอกมาสาระที่1ถึง3นั้นจะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 21 ตัวนะคะ ส่วนสาระที่ 4 และสาระที่ 5 จะมีตัวชี้วัด 10 ตัว รวมกันแล้วเป็น 31 ตัวนะคะ ตรงนี้ 31 ตัวชี้วัดนักเรียนต้องผ่านทุกตัวชี้วัด แล้วตัวชี้วัดทุกตัวนี้จะสอดคล้องกับเนื้อหาหรือหน่วยการเรียนรู้ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้กันทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 นะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ผ่านตัวชี้วัดนี้ จะมีผลการประเมินเกี่ยวกับตัวนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์นักเรียนก็ต้องมีการเรียนซ้ำชั้นด้วยตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนรู้ถึงความสำคัญของสาระการเรียนรู้ และก็ ตัวชี้วัด ที่อยู่ในสาระนั้นว่ามีความสำคัญ และมีผลกับประเมินของตัวนักเรียนเองด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูว่า ในวิชาภาษาไทยของเราระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ตัวชี้วัดทั้งหมดที่ครูบอกแล้วใน 5 สาระการเรียนรู้ของภาษาไทยนะคะ จะมีทั้งหมด 31 ตัว จะมี 31 ตัวนะคะ ซึ่งในสาระที่ 1 นั้น จะมี ตัวชี้วัดทั้งหมด 9 ตัวนะคะ 9 ตัว สาระที่ 2 จะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 6 ตัว สาระที่ 3 จะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 6 ตัว สาระที่ 4 จะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 6 ตัวนะคะ และสาระที่ 5 นะคะ จะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 4 ตัว รวมแล้ว 5 สาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ จะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 31 ตัวนะคะ และตัวชี้วัด 31 ตัวนี้ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ มีจำนวนทั้งหมด 24 ตัวของตัวชี้วัด นะคะ ของตัวชี้วัดใน 31 ตัวนี้นักเรียนต้องรู้ 24 ตัว และนักเรียนควรรู้ 7 ตัวนะคะ ควรรู้ 7 ตัวใน 31 ตัวชี้วัดนี้ และ ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้ที่ครูนำมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก และก็ทุกตัวชี้วัดนะคะ จะสอดคล้องกับเนื้อหา การเรียนรู้นะคะของวิชาภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียน ต้องเห็นความสำคัญนะคะ ต้องเอาใจใส่ต่อบทเรียนต่อเนื้อหานักเรียนเนื้อหาที่นักเรียนเรียนนะคะ นักเรียนจะได้ผ่านตัวชี้วัดทุกตัวนะคะ และวันนี้ครูออนก็ได้มาให้ความรู้กับนักเรียนแล้ว หวังว่าความรู้นี้นักเรียนจะไปใช้และก็ทำให้เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกตัวนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียน จะได้รับข้อมูล รับเนื้อหา รับข่าวสาร รับการเผยแพร่จากคุณครูในครั้งนี้ด้วยดีนะคะ แล้วนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ